สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ครูขุนนะครับ ในวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะครับ แบบฝึกหัดเล่มที่ 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะครับ หลังจากที่เราศึกษาแบบรูปจำนวนที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงทีละเท่าๆกันนะครับ ทีนี้นะครับให้นักเรียนนะครับ เปิดหนังสือแบบฝึกหัดนะครับ ไปที่หน้า 22 23 24 นะครับ ให้นักเรียนนะครับดูแบบฝึกหัด 1.6 นะครับ แบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงทีละเท่าๆกันนะครับ ข้อ1นะครับเขาบอกว่าให้เรานะครับ เติมคำว่าเพิ่มขึ้นหรือลดลง และเติมตัวเลขแสดงจำนวนที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงมาดูนะครับตัวอย่างข้อ 1 ข้อ 1 นะครับ นักเรียนสังเกตนะครับว่าจำนวนตัวเลขเนี่ยมันเพิ่มขึ้นหรือลดลงครับ จากซ้ายไปขวาเพิ่มขึ้นหรือลดลง มันเพิ่มขึ้นถูกไหมครับ จาก 80 ไป 83 83 ไป 86 มันเพิ่มขึ้นนะครับ แสดงว่าเราก็รู้แล้วว่ามันเพิ่มขึ้นนั่นเอง เราก็เขียนลงไปเลยนะครับ ทีนี้โจทย์ถามอีกว่าเพิ่มขึ้นทีละ เราก็มาดูว่ามันเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่ จาก 80 ไป 83 เพิ่มขึ้นบวก 3 ถูกไหมครับ ทีนี้จาก 83 ไป 86 มันก็บวกไปอีก 3 จาก 86 ไป 89 ก็บวกไปอีก 3 แสดงว่าเรารู้แล้วว่ามันเพิ่มขึ้นทีละ 3 นั่นเองนะครับ ต่อไปมาดูอีกข้อนะครับ ข้อ 3 มันเพิ่มขึ้นหรือลดลง จาก 221 ไป 213 มันลดลงถูกไหมครับ มันลดลงทีละเท่าไหร่ เติมลงไปก่อนว่าลดลง มันลดลงทีละเท่าไหร่ครับ 121 ลดลงไป 113 มันลดลงครั้งละลบ 8 นั่นเองนะครับ จาก 113 ไป 105 มันก็ลดลงอีก 8 แสดงว่าตัวต่อไปมันก็ต้องลดลงครั้งละ 8 นั่นเองนะครับ ดังนั้นเราก็รู้แล้วว่ามันลดลงทีละ 8 นั่นเองนะครับ ข้อ 1 มีทั้งหมด 5 ข้อให้นักเรียนไปทำเองนะครับ ต่อไปมาดูข้อ 2 นะครับ ข้อ 2 นะครับเขาบอกว่า เติมตัวเลขแสดงจำนวนในรูปแบบนะครับ ทีนี้นะครับเราก็มาดูนะครับ โจทย์เขากำหนด ตัวเลขมาให้ชุดตัวเลขมาให้ เราก็สังเกตดูครับว่ามันเพิ่มขึ้นหรือลดลง จากโจทย์มันเพิ่มขึ้นหรือลดลงครับ มันลดลงนั่นเองนะครับ แล้ว ลดลงครั้งละเท่าไหร่ ทีละเท่าไหร่ ลดลงทีละเท่าไหร่ครับ 759 ลดลงไปเหลือ 752 นักเรียนลองเอาไปลบกันดูครับ ลบกันแล้วเหลือ ลองนับดู 752 53 54 755 756 757 758 759 ลดลงทีละ 7 นั่นเองนะครับลบ 7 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 ดังนั้นนะครับ 724 นะครับ มันก็ต้องลบไปอีก 7 เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ 700 เท่าไหร่ครับ 17 นั่นเองนะครับ ที่เหลือนะครับมีทั้งหมด 6 ข้อนะครับ นักเรียนลองไปทำดูนะครับ ทีนี้ครับเราเปิดมาดูหน้าที่ 24 นะครับ นักเรียนดูข้อ 1 เลยครับ ข้อ 1 นะครับ มันเพิ่มขึ้นหรือลดลงครับจาก ซ้ายไปขวา มันเพิ่มขึ้นถูกไหมครับ มันเพิ่มขึ้นครั้งละเท่าไหร่ นักเรียนสังเกตนะครับ ตัวเลขจาก 1 มันเพิ่มไป 2 ไป 3 แต่ว่าตัวเลขข้างหลังยัง เท่าเดิมอยู่แสดงว่ามันเพิ่มขึ้นครั้งละ 1,000 นั่นเองนะครับ มันเพิ่มครั้งละ 1,000 นะครับ สังเกตว่าตัวเลขข้างหน้าจะเปลี่ยน นะครับ 1 ไป 2 ไป 3 แสดงว่าตัวถัดไปมันก็ต้องเป็น 4,000 ถูกไหมครับ จาก 3,000 ไป 4,000 เพิ่มขึ้นทีละ 1,230 ต่อไปก็จะเป็น 5,230 ต่อไปก็จะเป็น 6,230 ทีนี้ อีกตัวอย่างนะครับ มาดูข้อ 3 มาดูข้อ 3 นะครับ ข้อ 3 นะครับ สังเกตไหมครับว่า ตรงนี้เขาไม่ได้ให้อะไรเรามาเลยนะครับ ให้เราไปดูด้านหลังเลยนะครับ ดูจำนวนตัวเลขด้านหลัง ให้เรากลับกันนะครับทำจากด้านขวาไปด้านซ้ายนะครับ ถ้ามันเป็นอย่างนี้ ให้เราทำจากด้านขวาไปด้านซ้ายนะครับ จะได้ไม่งง นะครับ จาก 5,100 เพิ่มไปเป็น 5,120 แสดงว่ามันบวกไป 20 ถูกไหมครับ บวกไปทีละ 20 ทีนี้จาก 5,120 บวกไปอีก 20 ก็จะเป็น 5,140 นะครับ แสดงว่า 5,140 ต้องบวกไปอีก 20 ถูกไหมครับ บวกไปอีก 20 ก็จะได้เป็น 5,160 ต่อไปบวกไปอีก 20 บวกไปอีก 20 ก็จะเป็น 5,180 บวกไปอีก 20 ก็จะเป็น 5,200 นั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะได้จำนวนตัวเลข จากซ้ายไปขวาที่มันลดลงนั่นเองนะครับ ทีนี้ ให้นักเรียนนะครับ ลองไปทำอีก มีทั้งหมด 8 ข้อนะครับ ให้นักเรียนลองไปทำเองนะครับ ในวันนี้นะครับ คณิตศาสตร์ก็มีเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ